โอ้ยผมนี่แทบสำลักโอเลี้ยงออกจากปากเลยครับท่านผู้ชมท่านผู้นำของเราพูดว่าไม่ต้องสนสหรัฐไม่ซื้อเราก็ขายประเทศอื่นก็ได้โอ้โหพูดง่ายเหมือนเปลี่ยนร้านก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยไปกินที่หลังซอยเลยนะครับคือผมบอกก่อนนะครับไทยส่งออกสหรัฐกว่าปีละ 2.18 ล้านล้านได้ดุลการค้า 1.2 ล้านล้านสหรัฐคือร้านทองของบ้านเราดีๆนี่เองไม่ใช่ร้านโชห่วยแล้วท่านนายกบอกจะหาตลาดใหม่ผมถามจริงตลาดใหม่ของท่านคือตลาดท่าเรือตลาดนัดดอนเมืองหรือตลาดนัดนครปฐมกันเลยครับอันนั้นมันขายเสื้อยืด3ตัวร้อยไม่ใช่สินค้าส่งออกนะคุณพี่แต่ที่น่าโมโหกว่าก็คือทหารไทยโดนกับระเบิดจริงนี่คือจังหวะที่ประเทศเราต้องประกาศให้โลกกดดันกัมพูชาเพราะเขมรทำผิดจริงแต่ท่านกลับบอกว่าไม่จำเป็นต้องแจ้งสหรัฐหรือใครทั้งนั้นเพราะพวกเรามีเอกราชโอ้ยมันจำเป็นต้องตอบแบบนี้ด้วยเหรอครับท่านประชาชนได้ประโยชน์อะไรเรื่องระดับประเทศไม่ใช่เรื่องงอนแฟนแล้วโพสต์สตอรี่เอาฟอร์มเท่ไม่แคร์หรอกนะใครจะจากไปก็เชิญเอาจริงนะคือท่านจะพูดเอาเท่ก็ไม่ว่าแต่ตอนนี้สหรัฐสวนด้วยการระงับการเจรจาเรื่องภาษีท่านจะทำยังไงเหรอครับหรือตลาดใหม่ของท่านคือจะให้ประชาชนต้องไปไลฟ์สดขายของกันทั้งประเทศคำว่าจะทำเพื่อประชาชนมันคงเป็นแค่คำโปรยโฆษณาละครหลังข่าวแล้วละมั้งเพราะสิ่งที่ท่านทำคงเพราะหวังแค่เสียงกลุ่มชาตินิยมโดยไม่สนใจผลประโยชน์ของประเทศเลยสินะจบข่าว